ทุกคนรู้ไหมคะว่ามีหลาย ๆ คนที่มาทำงานที่ออสเตรเลียเนี่ยไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องพื้นฐานของการจ้างงานหรือว่าเรื่องของชั่วโมงการทำงานอะไรจินใช้ประสบการณ์ส่วนตัวเนี่ยจะมาเล่าให้ทุกคนฟังว่าเฮ้ยทำงานที่เนี่ยคุณต้องรู้อะไรบ้างค่อนข้างเจ็บปวดกับทุกคนแต่มันเป็นสิ่งที่เราทุกคนต้องเข้าใจนะคะว่า สวัสดีค่ะทุกคน Welcome back to Jinnyelle Diary อีกแล้วนะคะไม่ได้เจอกันนานมาก แต่ก็เราก็มาเจอกันวันนี้นะคะ มีสาระดีๆ มานำเสนออีกใครที่ยังไม่รู้จักจินนะคะ ชื่อจินนะคะ ตอนนี้จินอยู่ที่เพิร์ธนะคะ Western Australia นะคะ แล้วก็จินจะทำเรื่องราวเกี่ยวกับการมาทำงาน การมาเรียนหนังสือ อาจจะไม่ได้เป็น expert ในเรื่องการเรียนหนังสือนะคะ แต่ก็พอมีความรู้บ้างในบางส่วน อยากจะออกตัวไว้ก่อนเลยว่าจินไม่ใช่ immigration agent แล้วก็จินก็จะไม่ใช่ทำงานเกี่ยวกับ Fair Work ที่ออสเตรเลียหรืออะไรอย่างนี้นะคะวันค่ะมีคลิปที่จินทำเกี่ยวกับเรื่องข้อควรรู้ที่เกี่ยวกับเพิร์ธเนี่ยเมื่อ สองสาม ปีก่อนได้รับความนิยมมากทุกคน แล้วก็อีกคลิปหนึ่งที่ได้รับความนิยมเช่นกันก็คือรู้งี้ก่อนมาเพิร์ธนะคะ โอ้โห มีคนติดตามแล้วดูเยอะพอสมควรอ่ะจินก็เลยคิดว่าเฮ้ยถึงเวลาแล้วที่เราจะมาต้องมาทำเกี่ยวกับเรื่องการทำงานที่ออสเตรเลีย ทุกคนรู้ไหมคะว่ามีหลาย ๆ คนที่มาทำงานที่ออสเตรเลียเนี่ยไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องพื้นฐานของการจ้างงานหรือว่าเรื่องของชั่วโมงการทำงานอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันสำคัญมากนะคะ ในการที่จินอยู่ที่เนี่ยเดี๋ยวออกตัวนิดนึงจินทำงาน แล้วก็ใช้ชีวิตที่เนี่ยมาร่วม สิบสอง ปีแล้วนะคะ ผ่านงานผ่านทั้งเรื่องผิดเรื่องถูกมา ดังนั้นพูดตามตรงเลยว่าไม่ได้เป็น expert เลยค่ะ แต่ว่าจินใช้ประสบการณ์ส่วนตัวเนี่ยจะมาเล่าให้ทุกคนฟังว่าเฮ้ยทำงานที่เนี่ยคุณต้องรู้อะไรบ้าง คุณรู้ไหมคะว่านายจ้างที่ออสเตรเลียเนี่ยเวลาเขาจ้างงานคุณอ่ะเขาไม่ได้บอกคุณทุกๆอย่างหรอกนะคะ มันเป็นสิทธิ์ของทุกคนที่จะต้องรู้ว่าเราควรจะได้รับสิทธิ์อะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าเรื่องแรกจินเกียวพูดเกี่ยวกับนี่ก็สำคัญ คุณรู้ไหมว่าค่าจ้างขั้นต่ำของออสเตรเลียตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่แล้ว ตอนนี้นะคะจินได้ข้อมูลมาจากเอ่อ Fair Work ของออสเตรเลียนะคะ Minimum wage in Australia is twenty-four dollars point ten นะคะ per hour หรือ nine hundred fifteen point nine nine cents per week เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าคุณไปทำงานที่ไหนเนี่ย แล้วเขาให้ค่าจ้างคุณต่ำกว่า ยี่สิบสี่จุดหนึ่งศูนย์ เนี่ย ถือว่าผิดกฎหมายนะคะ คุณจะต้องมีความรู้ในเรื่องนี้นะคะ ว่าถ้าสมมุติคุณจะทำงานเนี่ย ต้องรู้ว่าเนี่ยขั้นต่ำคุณต้องได้เท่าไหร่ แล้วถ้าได้ต่ำกว่านั้นเนี่ยก็ถือว่านายจ้างทำผิดกฎหมายนะเกิดเขาจ่ายคุณเป็น cash หรือว่าเงินสด อันนี้ก็ไม่มีการลงทะเบียนตรงไหนไว้นะคะ ถ้าคุณยอมรับในการรับเงินสดที่ต่ำกว่า ยี่สิบสี่ เหรียญแสดงแสดงว่าเป็นข้อตกลงของคุณกับนายจ้างนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับคุณเองนะคะ ว่าคุณอยากจะรับเป็นเงินสด หรือว่าคุณอยากจะรับเข้าบัญชีส่วนตัวของคุณนะคะ อย่างไรก็ตามเงิน ยี่สิบสี่ เหรียญเนี่ยเป็นเงิน before tax ก็คือ before tax in Australia แปลว่าเงินจำนวนนี้ยังไม่ถูกหักภาษีนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณสังเกตเห็นนะคะ ว่าเงินที่คุณได้มันต่ำกว่า ยี่สิบสี่ เพราะว่าคุณโดนหักภาษีนะคะ หลังจากที่เจ้านายจ้างเนี่ยจ่าย ที่จะพูดก็เรื่องสัญญาจ้างค่ะทุกคน จินเนี่ยทำงานมาตั้งแต่เป็นพนักงาน casual ที่แบบ รับเงิน เข้าบัญชีนะคะ ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง แต่ว่าในส่วนตรงนี้จินเห็นว่าเฮ้ยเราอะเวลากิจลาป่วยเราก็ไม่ได้เงินใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องดูสัญญาจ้างคุณให้ดีค่ะว่าคุณน่ะเซ็นสัญญาอะไร มีการจ้างงานถูกต้องไหมว่าเป็นเขาจะเขียนเลยนะคะว่า type ของ type of employment คือ หนึ่ง คุณเป็น full time หนึ่ง คุณเป็น permanent part time หรือ part time หรือคุณเป็น casual คุณจะต้องดูให้ดีนะคะว่าเนี่ยในเอกสารสัญญาจ้างของคุณเขียนว่าอะไรมีอีกแบบหนึ่งที่สมมติว่าคุณเป็น มาทำงานแล้วก็วีซ่านักเรียน แล้วก็คุณทำงานจ้างโดยที่ไม่มีสัญญาจ้างเนี่ยถามว่า ทำได้ไหมก็ทำได้ค่ะ แต่ถามว่าสิทธิ์หลาย ๆ อย่างเกี่ยวกับสิทธิพนักงานคุณก็จะไม่ได้รับ แล้วบางทีอ่ะนายคุณอาจจะโดนนายจ้างเอาเปรียบด้วย แล้วตรงนี้นะคะ มันก็จะทำให้คุณเนี่ยเสียเปรียบในเรื่องการทำงาน แล้วคุณอาจจะไม่ได้รับสิทธิ์ที่ควรคุณควรจะได้รับนะ นี่ก็สำคัญเช่นกันนะคะ การที่มาทำงานออสเตรเลียนะคะ คุณจะต้องมีเรื่องของ ที เอฟ เอ็น ที เอฟ เอ็น ย่อมาจาก Tax File Number นะคะ เป็นเรื่องที่สำคัญมากก่อนที่คุณที่จะเริ่มเข้าไปทำงานในถูกต้องตามระบบกฎหมาย คุณจะต้องสมัครกับทางรัฐบาลเพื่อได้เลขตัวนี้มานะคะ เพื่อหลังจากนั้นกรมศุลกากรเขาก็จะทำการเก็บภาษีของคุณเวลาคุณทำงานค่ะ การทำงานที่ประเทศออสเตรเลียนะคะ คุณจะต้องจ่าย tax เรียกว่า pay as you go system นะคะ pay as you go system นั่นก็คือว่าทุกๆ ครั้งที่การคุณได้รับการ จ่ายเงินค่าจ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรายอาทิตย์ ทุกสองอาทิตย์ หรือรายเดือนหรืออะไรก็ตามที่ตามที่นายจ้างบอกกับคุณไว้เนี่ยทุกๆ ครั้งเนี่ยใน pay slip หรือใบรับใบรับเงินเดือนเนี่ยมันจะต้องมีบอกชัดเจนเลยนะคะว่าคุณได้ได้รายจ้างเท่าไหร่ โดนหักภาษีเท่าไหร่ อะไรอย่างเงี้ยมันจะชัดเจนมาก เพราะฉะนั้นคุณจะต้องทำใจและยอมรับว่าการทำงานที่ออสเตรเลียเนี่ยคุณจะต้องจ่ายภาษีทุกๆ ครั้งที่ได้รับเงินค่ะ มันค่อนข้างเจ็บปวดนะทุกคน แต่มันเป็นสิ่งที่เราทุกคนต้องเข้าใจนะคะว่าในการ ทำงานที่เนี่ยเราจะต้องจ่ายภาษีให้ถูกต้องตามกฎหมายค่ะ วัฒนธรรมการทำงานของคนที่ออสเตรเลียเนี่ยเรื่องที่สำคัญที่จินเห็นความสำคัญมากที่สุดเรื่องของการตรงเวลา เวลาคุณทำงานกับคนออสซี่นะคะ คุณจะต้องไปถึงให้ตรงเวลา ยิ่งคุณไปถึงเร็ว แต่ไม่ใช่ว่าเร็วครึ่งชั่วโมงนะคะ เพราะว่าถึงคุณไปเร็วครึ่งชั่วโมงเขาก็จ่ายคุณตรงเวลา เพราะฉะนั้นไปถึงเร็วสักห้านาทีสิบนาทีอะไรอย่างเงี้ยเป็นการมันดูดีอะค่ะ คือการเป็นคนตรงต่อเวลาเนี่ยสำคัญมากในการทำงานที่ออสเตรเลียค่ะ หลีกเลี่ยง ขอเน้นย้ำนะคะ หลีกเลี่ยงการพูดถึงเรื่องเชื้อชาติศาสนาและวัฒนธรรมของคนผู้ผู้อื่นนะคะ เพราะว่า Australian culture เนี่ยมันเป็น diversity culture นะคะ เป็นความหลากหลายเชื้อชาติศาสนา เพราะฉะนั้นในเรื่องการพูดถึงเรื่องเชื้อชาติศาสนาของคนอื่นเนี่ยเป็นเรื่องที่ sensitive มากๆ แล้วก็แบบพยายามที่จะหลีกเลี่ยงการพูดถึงแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้นะคะ เก็บไว้กับตัวเองค่ะทุกคนไม่ว่าคุณจะคิดยังไงก็ตาม ไม่เรื่องของผิวสีเขาหรือว่าเรื่องของการที่เขามาจากที่ไหนนะคะ และที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการพูดเรื่องรูปร่างหน้าตาของเพื่อนร่วมงานนะคะ เน้นย้ำพยายามหลีกเลี่ยงค่ะ อาจจะเป็นแบบความเคยชิน เฮ้ยทำไมวันนี้ดูผอม เฮ้ยวันนี้ทำไมดูอ้วน ไม่ได้นะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่sensitive มาก คุณสามารถโดนข้อหาบูลลี่ได้เลยนะคะ เรื่องการทำเรื่องบูลลี่ในออสเตรเลียเนี่ยเป็นเรื่องที่ร้ายแรงมากในวัฒนธรรมการทำงานนะคะ เพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงเรื่องพวกนี้เด็ด รู้สึกว่าตัวเองพูดมาเยอะมาก ใครที่ยังฟังอยู่ตอนนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ ที่ตั้งใจฟังนะคะ จะบอกว่าเออรู้สึกว่าก่อนที่จะมาทำคลิปนี้ มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมีหลักเรื่องหลาย ๆ อย่างที่เราอยากจะแชร์ประสบการณ์ให้คนที่เขามาทำงานออสเตรเลียได้รู้ เพราะว่าเห็นแบบ หลาย ๆ คนที่แบบมาทำงานแล้วโดนนายจ้างเอาเปรียบแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาน่าจะรู้สิทธิ์อะไรตรงเนี้ยเลยอยากให้น้อง ๆ หรือเพื่อน ๆ ทุกคนที่แบบก่อนที่จะมาทำงานออสเตรเลียน่ะได้ประโยชน์ตรงนี้นะคะ นะคะ การที่ทำงานในประเทศออสเตรเลียหน่วยงาน Fair Work Australia นะคะ เป็นหน่วยงานที่ปกป้องคุ้มครองลูกจ้างนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้สึกว่าคุณโดนทำงานแล้วโดนเอาเปรียบเนี่ย คุณก็ต้องรู้ว่าเฮ้ยเราจะไม่ได้อยู่ alone นะคะ ถ้าคุณมีสัญญาจ้างที่ถูกต้องตามกฎหมาย คุณโดนเอาเปรียบ คุณสามารถเข้าไปฟ้องร้องกับหน่วยงานนี้ได้เลยค่ะ เพราะว่าในประเทศออสเตรเลียเรื่องการทำงานถูกต้องตามกฎหมาย และลูกจ้างได้รับการคุ้มครองที่ถูกต้องเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะคะ เพราะฉะนั้นมีสิทธิ์หลายอย่างมากที่คุ้มครอง แม้กระทั่งประกันการทำงาน ถ้าคุณเกิดได้รับการบาดเจ็บ หรือเกิดอะไรขึ้นที่ทำงานเนี่ย มันก็มีสิทธิ์เนี่ยคุ้มครองคุณเช่นกัน อันนี้คุณก็ต้องศึกษาให้ดีนะคะ เป็นข้อดีอย่างหนึ่งของการทำงานที่ออส ที่สำคัญมากนะคะ ที่จินจะคงจะพูดเรื่องนี้เป็นเรื่องสุดท้ายแล้วเพราะว่าเราพูดมาเยอะแล้วอยากจะทำคลิปนี้ให้มันกระชับและสั้นและเข้าใจง่ายที่สุดก็เรื่องของ Superannuation นะคะ เป็นเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรอะภาษาไทยเหมือนว่าเงินซูเปอร์เนี่ยเขาจะเรียกภาษาสั้นๆว่าซูเปอร์นะคะ เงินซูเปอร์เนี่ยเราไม่ได้จ่ายเองนะคะ การทำงานถูกต้องตามกฎหมายกับนายจ้างเนี่ยคุณจะได้รับการจ่ายเงินซูเปอร์อย่างน้อยเนี่ย
สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ของรายได้ของคุณใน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 อาทิตย์นั้นเลยนะคะ เช่นตัวเงินที่นายจ้างเขาจ่ายเนี่ยมันจะเข้าไปทบทุนในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ เงินซูเปอร์เป็นเงินที่สำคัญมากสำหรับน้องๆทุกคนนะคะ ที่มาทำงานที่ออสเตรเลียแล้วอาจจะไม่ได้มี plan มาอยู่ที่ออสเตรเลียถาวร เงินที่นายจ้างจ่ายคุ้มครองคุณเนี่ยคุณจะไม่ได้รับเข้ามาในบัญชีโดยตรง แต่มันจะเข้าไปในเงินกองทุนสำรองที่จินพูดถึงนะคะ แล้วเวลาคุณจะกลับไทยหรือคุณจะกลับบ้านเนี่ยคุณสามารถเบิกเอาเงินส่วนนั้นกลับไปกับคุณได้ แต่ในกรณีของคนถาวรอย่างจินเนี่ยเราสามารถไอ้เงินที่เรานายจ้างจ่ายสมทบให้เนี่ยนะคะ มันจะทบทบทบไปเรื่อยๆทุกๆการจ่ายเงินค่าจ้างของเราจนวันหนึ่งเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเงินก้อนจำนวนหนึ่งที่คุ้มครองและสามารถเอามาใช้แน่ในยามที่คุณเกษียณค่ะฉะนั้นจินจะบอกว่ามันมีข้อดีหลายอย่างมากที่การทำงานถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยเป็นเรื่องที่แนะนำสำหรับน้องๆหรือหลายๆคนนะคะ ที่ถามว่าเฮ้ยแต่ฉันได้เงินสดเนี่ยฉันก็จะสามารถเอาเงินมาใช้ได้เลยนะ แต่คุณต้องจำไว้นะคะว่าในการรับเงินสดก็จะมีความเสี่ยงตามมาด้วย ในเรื่องของว่าถ้าเกิดคุณไม่สบายหรือคุณเกิดอุบัติเหตุอะไรในที่ทำงาน ตรงนี้มันก็จะไม่มีการคุ้มครองค่ะทุกคนเอาละจินพูดมาเยอะแล้วจะบอกว่า อันนี้เป็นเรื่องแค่แบบ basic พื้นฐานมากๆที่พูดถึงนะคะ จินไม่ใช่ expert หรือไม่ใช่แบบว่าผู้มีความรู้จากหน่วยงานรัฐบาลหรืออะไรใดๆ อันนี้เป็นประสบการณ์ล้วนๆจากการทำงาน เคยทำงานร้านอาหารนะทุกคน แล้วจินได้แค่แบบชั่วโมงละสิบเหรียญน่ะ แล้วคือแบบตอนนั้นคือตื่นเต้นมากที่แบบนายจ้างขึ้นเงินให้เป็นชั่วโมงละสิบเอ็ดเหรียญ แต่ความจริงแล้วเป็นแบบ แล้วจินก็ทำงานกับเขานานมาก แล้วจินรู้สึกแบบเฮ้ย คือมันแทบจะแบบไม่ได้อะไรเลย แล้วบำเงินที่แบบน้อยมากที่จะมาเลี้ยงชีพเราในระยะยาว ว่าถ้าสมมติจินพูดถูกพูดผิดหรืออะไรก็ตามแล้วทุกคนมีความรู้หรืออะไรอยากจะมาแชร์ด้วยกันสามารถอัปเดตหรือว่าลงคอมเมนต์ข้างใต้ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าจินก็ไม่ได้แบบประสบการณ์แบบ expert มาก แต่ก็ ยินดีต้อนรับคำแนะนำหรือว่าคำตอบรับจากทุกๆคนค่ะ ยังไงพบกันในคลิปหน้านะคะ ทุกคนยังไงเจอกันครั้งหน้าค่ะ บาย